เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงซื้อของที่ไม่จำเป็นบ่อยขนาดนี้ ต้นเหตุอยู่ที่สมองส่วนที่เรียกว่า ลิมบิกซิสเต็ม ที่ควบคุมอารมณ์และความต้องการ เมื่อเราเห็นของที่ชอบ สมองจะหลั่งสารโดปามีนทำให้เกิดความรู้สึกสุข ร้านค้าใช้จิตวิทยาสีมาเล่นกับจิตใต้สำนึกของเรา สีแดงกระตุ้นความตื่นเต้น สีน้ำเงินสร้างความไว้วางใจ ส่วนสีเหลืองจะดึงดูดความสนใจ เทคนิคความหายากก็มีอิทธิพลมาก เมื่อเราเห็นคำว่าเหลือเพียง สาม ชิ้น หรือลดเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมองจะตื่นตกใจแล้วรีบตัดสินใจซื้อ ราคาที่ลงท้ายด้วย เก้า เช่น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทำให้เราคิดว่าถูกกว่า สามร้อย บาท แม้ว่าต่างกันแค่ หนึ่ง บาท เพราะสมองจะจับตัวเลขหลักแรกก่อน การซื้อออนไลน์ยิ่งทำให้เราซื้อง่ายขึ้น เพราะไม่ได้จับเงินจริง การกดคลิกทำให้รู้สึกว่าไม่ได้จ่ายเงินจริง ๆ นอกจากนี้สื่อสังคมยังมีส่วนกระตุ้นให้เราซื้อสินค้าเพื่อแสดงสถานะ หรือเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนอื่น ที่น่าทึ่งคือการศึกษาพบว่าคนเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของการซื้อเป็นการซื้อแบบไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า